นาบ้านนาทุ่งครับ วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหานะครับ มื้อสุดท้ายของเดือนสิงหา มาเบิ่งว่าข้าวเหนียวเฮาถอกหรือยังนะครับ ส่วนที่ย่างลงไปนั่นข้าวเจ้านะครับ ที่เฒ่าแม่ย่างไป เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบ่งอยู่พี้นะครับ แบ่งเส้นนี้เลยปีนี้ ม่อน บักม่อนเบิดละนะครับ เบิดทั้งสองฝั่ง กะยังบ่ทันถอกอีกนะครับ จนสิ้นเดือนสิงหาก็บ่ทันได้ถอกนะครับ กะสิเก็บไว้ปีหน้านะครับ จำว่าช่วงสิงหานี่บ่ต้องลุ้นว่าสิถอกหรือบ่ถอกนะครับ ตรงนี้เฒ่าพ่อนะครับ ม้างคอกงัวไปแล้วนะครับ ม้างไปเรียบร้อย มื้อนี้มีไม้ไผ่นะครับ ขวางหน่อยหนึ่ง ฝนตกประมาณ 4-5 มื้อต่อนะครับ ย้านข้าวล้มนะครับ กะมีหน่อยหนึ่งครับ บ่ล้ม กะนี่ครับ คือจั่งบ่สูงแฮงนะครับ เฮายืนอยู่นี่ก็ประมาณต้นขา ไอ้หมีลงไปนะครับ เพียงเอิก เพียงคอนี่ ใบมันยาวนะครับ ถืกฝนย้านมันล้มทับม่านนะ มันกลมเบิดล่ะ อาทิตย์ว่าหั้นก็กลมนะครับ เสาว่าหั้นเฮามาก็คือจั่งกลมแล้ว เสานี่ก็บ่ทันถอกนะครับ <laughs> ลุ้นอยู่ ถ้ามื้อว่างนะครับ มื้อนี้ก็ถ้าเฒ่าแม่นะครับ เฒ่าแม่ไปห่อข้าวต้มนะครับ กว่าสิแล้วก็บ่าย 3 เกือบบ่าย 4 โมงนะครับ ก็จั่งได้มา ก็พอดีมีแดดนะครับ 4-5 มื้อบ่มีแดดเลยนะครับ ฝนมีแต่ครึ้มกับฝนตกอยู่หั่นนะครับ ต่อเนื่องนะครับ พายุเข้า นี่ มันกลมแล้วนะครับ ถ้าลงไปยืนขอบๆ นี่มันก็ระดับ เอาเป็นลิ้นปี่นะครับ แถวๆ ลิ้นปี่ เลยสะดือขึ้นมาอีกนะครับ ช่วงท้อง สูงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าไปในไฮ่นาก็สิเอิกพู้นละนะครับ แต่ว่าไฮ่อื่นก็บ่ปานใดนะครับ ธรรมดา ก็ประมาณต้นขานะครับ สะดือ บ่ต้องสูงแฮงครับ มันจั่งบ่ล้ม ต้นคือเป็นหลุบลงไป ใหญ่บ่ทันกันนะครับ หน่อยหนึ่ง โอ้ ช่างมีแดด ข้าวเหนียวแอวอ่อนครับ กลม คิดว่าหั้นกลม มาที่นี่ก็กลมอีก มีฮอยคนผ่า หรือแม่นหยังนี่ ผ่าไปหว่านปุ๋ยบ่ พู้น ฟ้ายังฮ้องอยู่ แดดในรอบอาทิตย์นะครับนี่ โอ้ย ลืมไปชวนไอ้หมี มื้อเช้าเห็นเพิ่นอยู่แยกหน้าบ้าน ฮ้องเอิ้นเพิ่นอยู่นะครับ แต่ว่าตอนสิมานี่บ่ได้เอิ้นอีกเทื่อหนึ่ง คันแม่นมาก็สิตัดง่านั่นครับ ได้ตะไบหางหนูมาให้เพิ่นแล้ว ให้เพิ่นเฮ็ดใบเลื่อยแล้วก็มาตัดนี่ครับ มันลงใส่ไฮ่นา นี่ครับ มีง่ามันล้มใส่ข้าวจักหน่อย หักลงเองก็มี ก็พอๆ กันนะครับ ข้าวเหนียวนี่ แต่ว่าสูงขึ้นมาเนี่ยก็เตี้ยลงหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็บ่เขินกันแฮง แตนนะครับ ต้นนี้ยัง โอ้ มันก็เมียนเอาแนวนั้น โอ้ 30 แม่พุ้นนะครับ ฮังบักใหญ่นะครับพุ้น โอ้ เวียนออก ไอ้หมีแล้วเพิ่นไปตัด ไอ้หมีตัดไป จักเว้ากับหยังทั้งแล่น <laughs> เพิ่นแฮงว่าสิมาแก้แค้นเนี่ย <laughs> โอ้ อย่างนี้นะครับ มันฟูขึ้นนะครับ มันสูงขึ้น อาทิตย์นี้แฮงถืกแตนตอดแล้วนะครับ เอารถไปจอดนะครับ คันว่างหั้นนั่นล่ะ จอดย่างลงมาจั่งใดได้สามสี่ก้าว แตนตอดนะครับ แนมเบิ่ง เอ้า ฮังมันอยู่หม่องจอดรถ ใครอยู่ถืกแม่เดียว มันจะเป็นแตนเอียงแล้วนะครับ ฮังยาว คาศอกนี่นะครับ โอ้ โอ้ อันนี้มันนั่นครับ สงสัยเป็นอันเวียดนามนะครับ แต่เขาว่าเป็น สก ใหญ่ ยังอยู่ นึกว่าต้นพุ่มนั่นนะครับ เหมือนสิถืกแมงเจาะตายแล้วนะครับ นึกว่าเวียดนามตาย <laughs> บ่แม่นนะครับ พู้น ประมาณแขนหนึ่ง มาตัดออกกับไอ้หมีนะครับ ก็สิได้ไถเพิ่ม หมดคันไฟครับ ทั้งหญ้า ทั้งหยัง มื้อนี้ใส่ขาสั้นมา หญ้าคมเปล่าอีก ลำบากนิดนึง เส้นนี้ นี่ครับ สำคัญคือมาเบิ่งไฮ่สุดท้าย ไฮ่กกพอกนะครับ เร่งบ่ขึ้น <laughs> เทิงขึ้นมานี่ก็บ่มีปัญหานะครับนี่ ประมาณสะดือขึ้นนี่นะครับ เจอแมงทับแล้ว ทุกปีสิได้เห็นแมงทับนะครับเนี่ย อันเพิ่นบ่มีหม่องอยู่ เพิ่นมาอยู่ป่าข้าวนะครับ เจอแล้ว บ่ฮู้เห็นนะครับ ตรงกลางเลยนะ เกาะใบข้าวอยู่ ไอ้หญ้าตัวที่เคยอยู่นั่นตัดออกแล้วนะครับ ปีนี้ ได้เห็นทุกปีทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้แปลกแน่ มาเห็นอยู่ใบข้าว ไฮ่เทิงนี่ก็เด็ดขาดคือกันครับนี่ เริ่มใบรูๆ ลงละ มันหนานะครับ มีฮ่ม ประมาณ ระดับเหนือสะดือขึ้นมานะครับ เฉลี่ย มีไฮ่นี่แหละครับ ไฮ่กกพอก จักสิบำรุงจั่งใดล่ะนี่ ไอ้หมีตัดไม้ออกแล้วนะครับ ได้อีกประมาณแขนหนึ่ง ทางใต้ฮ่มพอกก็ล้มแล้ว ทางพี้ก็บ่ใหญ่นะครับ ประมาณหัวเข่า ใต้หัวเข่าจักหน่อย ต้นพอกนี่ต้องบำรุงอีกนะครับ ไฮ่ต้นพอก คือจั่งซี้นี่แพ้หญ้าคมเปล่านะครับ ยังปรุงบ่ขึ้นนะครับ เอา จั่งเอาใหม่ จั่งว่ากันใหม่ มาแล้ว ฮู้แล้วนะครับ กั้นอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อยากมาเห็น อยากมาเบิ่งว่าเพิ่นถอกหรือยังนะครับ อาทิตย์นี้ก็บ่ทันถอกนะครับ ถ้าจำบ่ผิดก็หว่าน 16 พฤษภานะครับ หว่าน 16 พฤษภา ก็ผ่านมาประมาณ เดี๋ยวนะ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา 3 เดือนครึ่ง 3 เดือนครึ่งนะครับ บ่ทันถอกนะครับ ปีหน้าถ้าหว่านจั่งใดก็สิบวกไป 3 เดือนครึ่งนี่บ่ต้องลุ้นนะครับ <laughs> ข้าวแอวอ่อนบ่ทันถอกนะครับ ไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับ เสาร์ที่แล้วมันเป็นคล้ายวันเกิดก็เลยลุ้นแฮง โอ้ย ปลาหรือกบอะ เขากะแน่นครับ มีหญ้านิดหน่อยนะครับ มีเสียหายหน่อยหนึ่ง ไฮ่นี่นะครับ เกิดบ่ทันหมู่ คล้ายๆ ไฮ่กกพอกนะครับ ส่ำบกควายนี่ละ บ่หลาย โอเค 3 เดือนครึ่งนี่ยังไม่มีใครถอกนะครับ เห็นเพิ่นกลมก็เลยลุ้นแน่ พอมาเห็นว่าบ่ถอกก็บ่เป็นหยังครับ อาทิตย์หน้าก็อาจสิบ่ทันถอกอีกคือเก่า 4 เดือนพุ้นบ่ จั่งสิถอกนะครับ นี่ลักษณะฟูขึ้นตามขอบนะครับ ลายขอบจั่งสิฟูขึ้นมา ใกล้ต้นไม้มันสิสูงขึ้นมาอีกประมาณเกือบศอกพุ้นนะครับ เฉลี่ยแล้วนี่ใต้ฮ่มไม้จั่งสิสูงแล้วนะครับ ใบย่อลงแล้ว จักสิจั่งใดล่ะครับ ต้นนี้มันแหย่เข้ามาในไฮ่นา ต้นพันธุ์นะครับ เม็ดใหญ่เอาไปเพาะเองนั่น เป็นต้น M23 นั่นนะครับ มันก็ใหญ่แล้วครับ เพียงเข่าแล้ว เพิ่นว่าให้เอามาปลูก ก็บ่ทันได้เอามาจักเทื่อนะครับ ครับ สำหรับข้าวเหนียวกะประมาณนี้นะครับ มันก็บ่ได้งามแฮงครับ แต่ว่ากะไคแหน่กว่าคู่ปีนะครับ เฒ่าแม่ ปีนี้เป็นปีแรกที่ คือเคยบอกครับ เฮ็ดนาเอง เพิ่นให้ลงทุนไถหว่านเองนะครับ แต่ว่าฮอดยามหว่านปุ๋ยนะครับ เฒ่าแม่ละมาใส่ปุ๋ยให้บาดครับ ได้ยินว่าห้าหกใบเทาอยู่นะครับ <laughs> อยู่นี่ก็ประมาณ 17 ไร่ ก็เป็นเฮ็ดคันแทใหญ่ๆ นะครับ ก็เพื่อปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าปลูกไปแล้วก็มีไฟมาบางปีกาย ปีก่อนนะครับ ก็เสียหายไป เฒ่าแม่ก็สิให้ปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าก็อาจสิยังเอาไว้ก่อนนะครับ ต้นพันธุ์ก็เอาเม็ดใหญ่ครับ เก็บเม็ดใหญ่ๆ ที่สงสัยว่าเป็น M23 นะครับ เวียดนามเอามาเพาะ พร้อมสิปลูกแล้วล่ะ แต่ว่าหากบ่ทันมีเวลาดอกนะครับ ต้องเอาต้นไม้ลงก่อน มันมีอยู่ช่วงนี้ ถอกก่อนเนี่ย มีอีกฮวงหนึ่ง มันเป็นข้าวแจมนะครับ ข้าวแกม โอ้โห เสียหายแต่ตรงนี้น่าสิเป็นตอนะครับ เลยไปหั่น มันคือเพียงกันคักแน่แท้นะครับ ไฮ่ที่สามนี่เพียงเอิกพี้เด้นี่ครับ สวดจุ่มบุ่มเลยครับ สวดขึ้นมาอยู่นะครับ สูงนะครับ ถืกน้ำเข้าไปไคอยู่บ่ล้มนะครับ แข็งแรงดี ต่อไปก็ไปเบิ่งข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้านี่ถ้าแม่ว่าพอใส่ปุ๋ยหมักแล้วว่าซั่น สิประมาณใด ถ้าแม่ไปถ่ายอยู่ทางออกแล้วครับ เห็นนะ โอ้ มีเวิ้งนี่เว้ย เวิ้งนี่ บ่มีข้าวน้อยหนึ่ง ปีกายนะครับนี่ สามร่องนี่ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ แล้วก็ถัดไปพุ้นนะครับ สุดร่อง ได้แปดกระสอบนะครับ หลายสุดแล้ว เพราะว่ามันพื้นที่หลายแล้วก็ยาวแฮงนะครับ ยาวกว่าหมู่ ก็ถือว่าดีแฮงนะครับ ผลผลิตปีที่แล้วน่าพอใจแฮงนะครับ ปีนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาครับวันนี้ มื้อสุดท้ายของเดือนสิงหา มาเบิ่งข้าวเจ้าบาดนี้ ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ ม่อนเฮาหน่วยเบิดละ หน่วยเบิดแล้ว โอ้ย เฒ่าแม่ยังอยู่ข้างนอกละ เบิดหน่วยแล้วนะครับ ข้าวเจ้าก็มีแดงๆ จักหน่อย บาดนี้ก็เป็นผักลงไปนะครับ ฝั่งพุ้น ข้าวต่ำลง เห็นๆ นะครับ เป็นแถวยาวๆ นะครับ คล้ายๆ เป็นแอ่ง ปีนี้ฝั่งขวาบ่ได้ผลปานใดนะครับ นี่ฝั่งขวาของเฮา ฝั่งซ้ายโอเคอยู่นะครับ ฝั่งขวาแพ้หญ้า มันมีกบกระโดดอยู่นะครับ มีกบกระโดด มีเสียงเขียดครับ น่าสิเข้า 4 โมงกว่าๆ เกือบ 5 โมงแล้วนะครับ สำหรับหน่อไม้ปีนี้ก็บ่ได้มานะครับ มันเป็นช่วงยากนะครับ ช่วงระแวดระวังนะครับ มีภัยช่วงหนึ่ง ก็เลยบ่ได้ออกมา ก็ขึ้นเป็นลำใหญ่นะครับ สูงทะลุขึ้นไปแล้ว ข้าวเจ้านี่ครับ เป็นแอ่งอยู่นี่ แอ่งนี่แก้บ่ได้จักเทื่อนี่ ประมาณงานหนึ่ง มันสูงบ่ ให้มีไล่ลงมาพี้ แจพี้สิต่ำแน่ครับ ตัวนี้แข่งกับหญ้าครับ ฝั่งนี้ แข่งกับหญ้า บ่ทันมีส่งบ่ทางนี้ ข้าวเจ้านี่แห้งแล้วเลยบ่ มื้อหว่านจักเป็นอิหยังแหน่ มื้อหว่านมื้อปั่นนะครับ หว่านแล้ว หว่านฝั่งข้าวเจ้านี่แล้ว สิขึ้น สิหว่านข้าวเหนียวบาด เครื่องหว่านตายนะครับ ก็ได้หว่านมือ พอปั่นไปได้ฮอดเคิ่งทาง ได้สองสามร่อง บ่เคิ่งปานใดนะครับ ไอ้รถไถตายอีกนะครับ มีแต่แนว ได้ไปยืมรถไถเพิ่นมาปั่นนะครับ จั่งแล้ว บาดก็ให้หมีไปไถให้เพิ่นใหม่นะครับ ไถให้เพิ่น นาพี่น้องทางข้างนี้แหละครับ เพิ่นให้ยืมรถ ก็เลยได้ไปไถให้เพิ่นมื้อหนึ่งนะครับ แล้วอยู่ จนค่ำนะครับ จั่งแล้ว แม่นหยังล่ะอยู่นี่ ลูกโป่งไผลูกโป่ง ครับ เอา เจ้าแม่ฮ้องมาครับ อยู่แจนั่นว่าสิไปวัด ฟ้าวอยู่ เอา ไฮ่นี่เริ่ม หญ้าเริ่มออกดอกแล้วครับ เดี๋ยวหญ้าก็หายไปนะครับ ในต้นกันยาเฮาก็อาจสิบ่มาดอกนะครับ ก็สิบ่ถอกดอก แนมเบิ่งนะครับ อ้อน ลูกโป่งสวรรค์มาตก <laughs> อ้าว จั่งซี้ก็มี นึกว่ากระเป๋าไผนะครับ กระเป๋าแดง เออ โป่งสวรรค์ไผล่ะมาตกนี่ ใสมีเสือกอยู่ มีหินอยู่บ่ หินหลุดนะครับ มาตกนี่พอดี <laughs> เออ นี่ครับ มันบ่มีหินมันลอยมา เฒ่าแม่อยากเมือแล้วครับ เดี๋ยวไปจวดๆ จักบาดนะครับ ให้เห็นทั่ว นี่ครับ ฝั่งนี้สู้หญ้าบ่ได้นะครับ ตัดแน่ นี่ ปกติไอ้แมงทับสิอยู่นี่นะครับ แมงทับสิอยู่ใบอันนี้นะครับ ทุกปีนี่สิอยู่แบบนี้นะครับ เห็นอยู่พี้ทุกปี แต่ปีนี้ไปเห็นอยู่ใบข้าวนะครับ โอ้ ไฮ่ที่สามก็คัก คักคือกันครับ เป็นตาใส่อันนี้นะ แต่ว่าน้ำอยากโพดแน่ น้ำตกมาอาทิตย์หนึ่ง น้ำเลยหัวเข่านะครับ ระบายออกจั่งใดเนาะ แฮงกำลังม่านนะครับ มันสิล้มทับม่าน เดี๋ยวเบิ่งไฮ่สุดท้ายก่อนนะครับ เฒ่าแม่สิไปวัดว่าซั่น มาโฟกัสไฮ่สุดท้ายพี้ละครับ หม่องน้ำไหลลงมาใส่นะครับ พี้ ฝั่งนี้มันสิเพียงเอิกพุ้นละ แจนี่นะครับ ที่เหลือก็บ่ได้สูงแฮง ประมาณเอวนะครับ ปีนี้ว่ามันคักกว่าคุปีอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็คือกัน หม่องไถยากเฮ็ดยากนะครับ แต่ว่า เฮ็ดยากกว่าหมู่แน่ แต่ว่าปีนี้สิไคแน่นะครับ ถ้าตามนี้ก็สิลุ้นขนาดครับ ตอนเกี่ยวนี่สิหาแนวมาถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ คันแม่นเอาข้าวออกแล้วก็ยูคาครับ ยูคาก็สิวาง 100 ต้นนะครับ บ่ฮู้ต้นหนึ่ง เฮาสิเอาต้นใหญ่กว่าแขนนะครับ ขึ้นไป ต้นหนึ่งมันสิจักโลก็บ่ฮู้นะครับ นี่แหละครับ เทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียว ครบจบแล้วนะครับ ส่วนที่สู้หญ้าบ่ได้ก็มีนะครับ นี่ ไอ้เกี่ยวหญ้าไปจนสุดพุ้นนะครับ ตัดหญ้าออกไปฮอดพุ้น สุดหน้านะครับ หม่องที่สู้หญ้าบ่ได้ก็แก้ไปนะครับ หม่องให้ชื่นใจก็มีนะครับ สองไฮ่ใหญ่ สองไฮ่ใหญ่ทั้งหลัง ไฮ่นี่ก็ ไฮ่ที่สองนี่ก็คักคือกันนะครับ สวดจมบุ่มนะครับ แต่ว่าน้ำหลายไปนิดนึง น้ำจักสิออกไสนี่ พอหลายๆ มันสิข้ามมานี่ครับ ข้ามมาไฮ่นี่ ไฮ่นี่เพิ่นเอาบ่อยู่ นี่ดินลุ่มหลวมเลยครับ หม่องเฮายืนนี่ เอาน้ำบ่อยู่ ฮู้แล้วบัด ให้หมีเฮ็ดคันแทคือว่าล่ะครับ โอ้ แต่ว่าช่วงถ้าออกฮวงมาจะแม่นสิเป็นตาเบิ่งนะครับ เอาจักเว้นไปจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ กลางเดือนกันยาเฮาจั่งมาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ คือสิบ่ถอกง่ายดอก ว่าหั้นลุ้นโพด ลุ้นแฮงโพดนะครับ พุ้นละกลางกันยานะครับ สัปดาห์ที่ 2 ของกันยาเฮาจั่งมานะครับ โอเคครับ สิเซาลุ้นละบาด <laughs> ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ ขอบคุณ อย่าลืม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องรถไถสายหวานนะครับ นะ ก็ทางผมก็สิหาวิดีโอนะครับ ยาวแบบนี้นะครับ ข้าวถืกปุ๋ยตัวใดนะครับ นาดินทรายถืกปุ๋ยตัวใดก็ ถ้ามันดีก็เดี๋ยวเอามาเว้าให้ฟังครับ ให้มันเป็นสูตรซะก่อน ยังลองผิดลองถูกอยู่นะครับ ปีนี้หญ้าได้มาใส่ก็สิคือๆ นะครับ หม่องบ่มีหญ้า ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่กำลังสิกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้นำนะครับ โอเคครับ สำหรับนาบ้านนาท่งวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ มื้อสุดท้ายของเดือนสิงหา 68 นะครับ กะประมาณนี้ครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ